สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานความรักของชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ คนโสด ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณ เจ็ดเหรียญนะคะ เออ ไปโฟกัสเรื่องงานเนาะคนโสด ความรักพักไว้ก่อนเหรอ อยู่คนเดียวได้นะคะ มีความสุขกับตัวเองนะ พลังงานคุณดีนะ อืม พลังงานคนโสดชาวธาตุไฟ มา มาดูกันนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไง ตัวคุณเนี่ย นกรู้สึกว่าคุณน่ะ อยู่กับตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ มีความเพรียบพร้อม เป็นคนที่แบบ เอ่อ สามารถที่จะดูแลความรู้สึกนะคะ ดูแลชีวิตของตัวเองได้ดีเนาะ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักเหมือนอยู่ในช่วงของการพักไปก่อนหรือเปล่านะคะ เนาะ แล้วก็มาสนใจในเรื่องของการงานการทำธุรกิจ อะไรก็ตามนะคะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะ ขึ้นไพ่ The World นะคะ อ่า นะ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณ คุณมีการรอรักแท้ด้วยนะ อ่า บางท่านบางคนเชื่อในเรื่องของรักแท้ คุณอยากเจอคนที่ใช่แหละ แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่เจอคุณก็เหมือนกับ เออ ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ คุณชาวธาตุไฟคุณเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งในตัวเองนะ เป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆอ่ะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ ต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ เข้ามาแล้วเราต้องมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เขาต้องแบบคุ้มค่ากับความรักของเราสิ อะไรประมาณนั้นด้วยนะ ใช่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความรักของคุณนะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม หรือว่าหน้าไพ่จะเป็นยังไงนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่เก่งเรื่องงานนะคะ ดูแลตัวเองได้ เอาตัวรอดได้ มีความหวั่นไหวนะคะ มีความหวั่นไหวในเรื่องของความรักด้วยนะ ตัวคุณ คุณชอบคนที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็อ่อนโยน ชอบคนที่โรแมนติกด้วยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ธาตุไฟบางท่านบางคนก็มีความ มีเสน่ห์เนาะ อาจจะไม่ได้เจ้าชู้แหละ แต่ด้วยพลังงานของคุณน่ะ คุณมีเสน่ห์ไง อาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ มีสิทธิ์เลือกมากๆเลย มาดูค่ะว่า พลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม ขึ้นไพ่หกไม้นะคะ ห้าถ้วย The Star มีคนใหม่เข้ามาไหม พลังงานใหม่ๆไม่โดดเด่นนะ ชาวธาตุไฟ คลิปนี้อาจจะเป็นคนเก่าแล้วแหละนะ ถ้าดูจากพลังงานห้าถ้วยอ่ะ ขอขยายห้าถ้วยแล้วกันเนาะ อาจจะมีสองพลังงานนะ มีพลังงานคนใหม่ๆด้วยไหม หรือว่ามีแต่คนที่เสียใจเสียความรู้สึกกันไปคะ <laughs> เอ่อ ชาวธาตุไฟ คนโสด คนที่คุณยังคิดถึงหรือว่ามีสถานการณ์เสียใจเสียความรู้สึกกันไปก่อนหน้านี้นะ เขามีโอกาสที่จะติดต่อคุณกลับเข้ามานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงก็ได้นะ คุณหรือเขานะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ หรือคนคนนี้คุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร มีเรื่องของระยะทางระยะห่าง คนที่มีการห่างหายกันไปอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อ่า คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเก่งในเรื่องของงาน เป็นนักลงทุนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูนิ่งๆ เนาะ แล้วก็ชอบทำงาน บุคลิกของเขาดูเป็นคนที่ นิ่งเงียบนะ มีพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อ่า แล้วก็มีชาวราศีกุมด้วย อ่า คุณจะมีคนที่เคยห่างหายติดต่อเข้ามากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าคนคนนี้เขายังอยากที่จะกลับมานะคะ กลับมาเพื่อที่จะชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ ขึ้นไพ่ The Star นั่นหมายถึงการเยียวยาเนาะ ความรักความหวังนะคะ ความรักที่จบไปแล้วนะคะ กลับมามีความหวังร่วมกันอะไรแบบนี้ คนคนนี้เขายังไม่เปิดใจให้กับใคร เขายังไม่มองใครนะ จิตใจเขายังอยู่ที่คุณ เขากำลังจะเข้าหาคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อ่า มาดูกัน ขอดูพลังงานของเขาหน่อย เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟคะ ห้าดาบ อืม ก่อนหน้านี้น่าจะมีประเด็นกันนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดจานะคะ หรือความสัมพันธ์มีการถอดใจกันไปเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ดู ดูความจริงจังของเขานะคะ พลังงานไพ่เจ็ดไม้นะ ดูจริงจัง ดูอยากจะเข้ามา พิสูจน์ตัวเองมากๆเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติ คนไกลในต่างแดนได้นะคะ หรือเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะ อืม เป็นคนที่ดูมีอีโก้นะคะ แล้วก็มีฟอร์มนิ่งเงียบนะคะ อีโก้สูง พลังงานชาวราศีเมษเนาะ เจ้าของธุรกิจหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองก็ได้นะ เขาจะติดต่อคุณมา ความรู้สึกของเขาคือเหมือนเขาพร้อมที่จะจริงจังในในความสัมพันธ์นี้นะ อืม คือถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันไปอ่ะ คนคนนี้เหมือนเขายัง เขายังไปจากคุณไม่ได้ มันมีการหันกลับมาเนาะ ไพ่ใบนี้ คือ เนี่ย เหมือนเขาอยากจะมาสานต่อความรักครั้งนี้นะคะ ขึ้นไพ่สามเหรียญ เขายัง เขายังไม่ถอดใจนะ เขายังไม่ถอดใจจากคุณนะคะ อืม แล้วก็ดูเหมือนการกลับมาครั้งนี้ของเขาชัดเจนนะคะ มีการคิด มีการวางแผนอนาคตเกี่ยวกับคุณด้วยนะคะ เหมือนอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ดูจริงจังมากขึ้น แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ของเขาดูเขามีความพร้อมมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง หรือว่าความพร้อมทางด้านของจิตใจก็ได้นะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่พร้อม หรือว่าคุณมีประเด็นอะไรกันไปนะ เขาอาจจะไม่ชัดเจน หรือยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์ก็ได้นะ แต่นกรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนพร้อมที่จะไปต่อ อืม หรือเขาอาจจะพร้อมกับการที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรค มีความยากลำบาก มีความแตกต่างกัน แค่ไหนก็ตามนะคะ เขาพร้อมมากๆแล้ว อ่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ จะเจออะไรบ้างใน ในความสัมพันธ์เนี้ย นกรู้สึกว่ามันก็ไม่ ไม่ได้ง่าย มันอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เขารู้แล้ว เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าประมาณนั้น ขอดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะเขาอยากกลับมาแก้ไขเนาะ อยากมาขอโทษขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เนี่ยเขา เขาอาจจะเคยไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเหมือนเขาเป็นคนลังเล มีตัวเลือกอะไรแบบนี้นะ เออ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เลือกเรา หรือว่า คือเหมือนมี มีความอยากจะขอโทษเรานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ อ่ะ ตอนนี้เขาพร้อมตัดสินใจแล้ว หรือว่าเขาพร้อมที่จะจริงจังในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ เขาจะไม่มีความลังเลอะไรอีกต่อไปเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาลังเล เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ความรักครั้งนี้ มันใช่หรือเปล่าสำหรับเขา ตอนนี้เหมือนเขามีการได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะว่าเนี่ย เขาตัดสินใจที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ เหมือนเขาไปเข้าใจตัวเองนะคะ ขึ้นไพ่ Hermit ก็หมายถึง ไปเจอทางออก เห็นทางสว่าง ได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วอะนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไง นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาชัดเจนในตัวเองแล้วนะคะ ชัดเจนในความรู้สึก ชัดเจนว่าจะไปต่อ หรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย ได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วนะ สิบเหรียญ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะกลับมาจริงจังกับคุณ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขานะชาวธาตุไฟ มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญเนี่ย เอ่อ จะได้คบหากันอย่างจริงจังนะคะ หรือบางท่านบางคนก็เป็นไพ่แต่งงานเนาะ ไพ่สิบเหรียญ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ แล้วก็ อยากอยู่เคียงข้างคุณละนะคะ ประมาณนั้น อืม อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน มาดูสิคะว่า เขานะคะจะทำอย่างไรต่อคะชาวธาตุไฟ เขาจะทำยังไงกับคุณ กับความสัมพันธ์นี้ อืม นกว่าเขาจะ เขาจะไม่ ไม่แบบ ไม่ลังเลอีกต่อไปนะคะ เนี่ย เขาจะไม่ลังเล การที่เขาไม่มีคุณหรือเขาเสียคุณไปอะ เขาเจ็บปวด เขาได้คำตอบ ในใจเขาแล้วนะคะว่า เนี่ย การที่คุณ ห่างหายจากเขาไป การที่คุณไม่อยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่า จิตใจของเขาอะก็เจ็บปวดเช่นกันนะคะ เขาโหยหาคุณอยากจะไปต่อนะคะ เอ่อ แม้ว่านั่นแหละอย่างที่นกบอกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีอุปสรรค แต่เขาก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาจะไม่ลังเลละนะ แปดดาบ เก้าดาบคืออะไรคะ ขยาย อืม แปดดาบ เก้าดาบ มีการตัดสินใจแล้วนะคะ เนี่ย มีการตัดสินใจแล้วนะ เอ่อ แปดดาบ เก้าดาบ เป็นหนึ่งดาบนะคะ เขาตัดสินใจแล้วแหละว่า เขาเลือกคุณ เขาเลือกที่จะไปต่อ อืม เหมือน เหมือนคนคนนี้นะ เขาตัดสินใจที่จะเดินขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะคะ เออ ก่อนหน้านี้อาจจะลังเลแหละ แต่ตอนนี้ไม่ลังเลแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ เขาได้รับรู้ได้ตระหนักรู้แล้วนะคะ ว่าเขาโหยหาคุณมากแค่ไหน พลังงานไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้อาจจะห่างหายจากคุณไป สามสี่ เดือนหรือว่า หก เดือนก็ได้เนาะ แล้วเขาก็กลับมา บางท่านบางคนอาจจะมีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกนะคะ หรือว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นได้ด้วย อืม เนี่ย The The Empress นะคะ พลังงานคือ คุณไม่เคยห่างหายไปจากใจเขาเลยนะคะ คุณยังเป็นคนที่ ที่เขาปรารถนาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเหมือนเขาได้รู้ใจตัวเองด้วยนะว่าเขารักคุณนะ เขาอาจจะมารู้ใจในวันที่ไม่มีคุณนะว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน เขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ คุณคือที่สุดของเขาอะ เขาจะกลับมานะคะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงการได้วนกลับมาในความรักครั้งนี้เนาะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ มาดูนะคะ มาดูกันว่า แนวโน้มนะคะ แนวโน้มพลังงานความรักของคุณในอนาคต ชาวธาตุไฟคนโสด จะเกิดอะไรขึ้นคะ ขอดูแนวโน้มค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน สับใหม่ จะออกมาหลายใบ โอเค โอ้โห ไพ่ก็ยังขึ้นมายืนยันเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วรอบนึงนะ การเป็นครอบครัว โอ้โห สี่ไม้ อืม ชัดเจนแน่นอนนะคะ คุณจะมีความสุขในความรักครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันได้ด้วยนะเนี่ย อืม เนี่ย พลังงานของเนื้อคู่นะคะ คุณถึงได้กลับมาในความรักครั้งนี้นะคะ ในบางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้เป็นครอบครัว ความรักของคุณจะเติบโตขึ้นนะคะ เนี่ย โอ้โห การกลับมาครั้งนี้ความรักของคุณจะพุ่งทะยานนะคะ อืม จะแข็งแกร่ง จะมั่นคง อบอุ่นมากๆนะคะเนี่ย ก็คือคนที่ห่างหายจากคุณไปเนี่ย หรือคุณเคยเดินออกจากเขามาเนี่ย เขาจะติดต่อมาหาคุณ Strength คนที่มีความแตกต่างกันเนาะ เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ มีการได้ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ อาจจะเคยไปตามหาหัวใจ ไปตามหาคนที่ใช่ แต่ท้ายที่สุดนะคะ คือไม่มีใครอะค่ะ ที่จะ ที่เขาจะรักได้เท่าคุณอะ หรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่นะ ที่ลองไปเปิดใจนะคะ ไปลองคุยกับคนนั้นคนนี้ แต่ท้ายที่สุดอะ คุณและเขาก็ไม่เจอค่ะ ไม่เจอคนที่รู้สึกว่า เออ คนที่เราตามหามันไม่เจอเนาะ ถ้วยใบนี้ ถ้วย ถ้วยใบนี้เหมือนหาไม่เจอนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นนะคะ นกรู้สึกว่า อืม คุณและเขาจะได้กลับมารักกันนะคะ ด้วยพลังงานของเนื้อคู่ แล้วก็คุณและเขามีความแตกต่างกัน แต่เป็นความต่างที่ลงตัวนะคะ มันเข้ากันได้ดีอะไรประมาณนั้น อืม คุณอาจจะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษานะคะ แล้วก็เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม ประเพณีก็ได้นะ ที่แตกต่างกัน ท้ายที่สุดอะค่ะ คุณและเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยแหละนะ ที่จะตามหาหัวใจของเขานั่นก็คือคุณ เขาจะกลับมานะคะ คนที่ห่างหายจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่แปดไม้ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานในช่วงนี้ชาวธาตุไฟ คนโสด คุณน่าจะมีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ชาวธาตุไฟมีความสุขในความรักนะคะ